เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องมีใครมาคอมเมนต์ในนี้ว่านักข่าวคนนี้น่าเกลียดจังเลยอ้าปากกว้างไฝก็ใหญ่ขี้อะไรติดปากเหรอทำไมน่าเกลียดไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ไม่รักษามารยาทไม่มีจรรยาบรรณสื่อไม่ต้องมาเขียนอะไรอย่างนี้ในคอมเมนต์นะกูเป็นบ้าเพราะกูอยู่ภายใต้รัฐบาลแบบนี้เข้าใจไหมใครไม่บ้าเพราะอยู่ภายใต้รัฐบาลแบบนี้พวกมึงอะผิดปกติกูไม่ผิดปกติที่กูเป็นบ้า
แล้วคุณ
ใครวินนั่งพูดเพราะๆอยู่ได้อีคนพูดเพราะๆอยู่ได้เนี่ยพวกมึงเก็บกดจะบอกให้เก็บกดแล้วก็เป็นบ้าเป็นบ้าแล้วก็กลายเป็นสลิ่มแล้วก็ขี้ก็ขึ้นสมอง
แล้วคุณหมอจะมาบอกว่าให้
ค่ะ
move on จากการด่ารัฐบาลได้แล้วอาจารย์วิโรจน์เราจะ move on กันได้ไหมคะ
ฮะ
เรื่องของมึงมึงอยาก move เรื่องของมึง
เออ
ยุ่งกับกูกูไม่ move
จะให้ move on ยังไงฮะถามจริงก็อย่างที่พี่แขกกลับไปประเด็นเดิมเลยฮะวัคซีนกูหาเองไม่ได้
วัคซีนอยู่ไหน
วัคซีนกูผลิตเองได้เหรอ
เออ
แล้วทุกวันนี้กูจะควักกระเป๋าจ่ายค่าวัคซีน 6,000ด้วยตัวเองกูยังไม่จ่ายกูยังไม่ได้เลยลงชื่อกับโรงพยาบาลในเครือกรุงธนบุรีเป็นล้านล้านคนเนี่ย
ยังไม่ยอมให้เราทำเลย เออ อืม
รอจิ๋มแห้งอะค่ะ